ว่าสิไปสว่าง
อ๋อ
บัดนี้ยายน้อมพี่สะใภ้เพิ่นเลยเอิ้นแว่แม่เพิ่นเอารถแห่ไปแม่ FC เพิ่นเลยว่ามาอยู่เป็นหมู่หลานนี่เป็นหยังอาว่าซั่นน่ะมีแต่อยากให้อาไปเป็นกำลังใจ
อ๋อ อ่า พระเจ้าไห ว้ปูป่ะ
เพิ่นไหว้ปู่ช่วงเช้าเขาเจ้าจ้างหมอลำซิ่งแม่นบ่
อ๋อ
FC บัดนี้ช่วง
อ๋อ
บ่ายสิบ่ายสองหาบ่ายสองเขาเจ้าอบตจ้างรถแห่อีกต่อหนึงอะนะ
อ่า
อ๋อค่ะ
อืม
นั่นล่ะ
มาพี่ยายน้อยวันนี้
ม่วนล่ะบ่ยายน้อยซั้นดอก
<laughs>
อันบ่ทันได้ม่วนดอกไปหัวตะไป
<chuckles>
เออ
มันก็ไป
ไปว่างอัน นี่ไปเต้ากันอยู่เฮียนนี่
เอามาหายายหน่อยรอบหนึ่งอ่ะดิเอาสวัสดียายหน่อยกันท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะแม่น้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดียายน้อยเอา
FC ทุกคนค่ะผู้โชคดี
ค่ะ
มามันนี่ก็มีน้ำใจไม่ยายน้อยอยู่ ยายน้อยเน้นให้คักเนาะเลขถูกแตกไหม
เขาก็ยังว่าแตกตรง
909 บ่าวถอยยังว่าอุ้ยเลขถูกยายน้อยเข่าเลยละ
อัน0906เนี่ยเลยว่า
แต่ว่า
อันงวดสิมาวันพุธเพิ่นยังสิมาจูดพุธนา
อืม เอาอันนี้มีบ่าวเฒ่า
อ๋อค่ะ
จ้า
มีน้ำใจให้ยายหน่อย
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณยายหน่อยนะครับ
เป็นสิหน่อยสิหลายก็ดีใจคือเก่าผู้เพิ่นให้เบ้าเฒ่า
เออ กับ เสียดายแต่ว่าผมเป็นเน้นคักคือ90
ยายหน่อยคือกั
เออยายหน่อยเอาต่อยายหน่อยบอกมันหน่อยยายหน่อยว่า
น บอกคัก
คือว่ามักคักแท้ 60
มักคัก60 ยายหน่อยว่า
มาค่ะจ้ะ
ค่ะ
อืม
ได้เป็น เบิดน้ำตัวอื่นเบิดน้ำตัวอื่นหลาย FC
<laughs> อันนี้ ท่านผู้ชมนี่ ยายหน่อยแล้วว่าจุดได้บาทนี้จะบ่ได้เอาทูบให้เบิ่งยายหน่อยว่าทูบแตก
ตัวมันแตกก่อนเพราะว่าจุดแล้วแม่
ทูบมันแตกก่อน
FC หันหลังให้เขียนแล้วพอดีแตกปังรถ
เออ อืม
นี่แตกอยู่หม่องนี่ล่ะ
อ่า
จ้ะ
แตกเลยอยู่หม่องนี่
ยายหน่อยกับบ่าวเฒ่าก็ย้ำมา มันแตกมันเข่าเลยดิ
แตกมันเข้าแล้วเด้ว่ากันเว้ากัน
เออ นี่ท่านผู้ชม อ่านี่ครับ60ยายหน่อยเน้นคักนะยายหน่อยเนาะ
จ้า
ยายหน่อยหันมาพี่ยายหน่อย FC เออ
<laughs> มาพ่อ FC เนาะพ่อ FC
เออ เออ
อันย่ามอยู่สวนก็ขี้ไร่จังซี่ก็เบิ่งเอาโลดขี้ไร่ก็มีแต่ความจริงใจดอก
เออ เออ
อันย่ามสวยก็ให้สวยแน่
สวยอะไรยายหน่อยเออวิ่งไปไป
เอ้าผู้ลางคนว่าจังซี่ล่ะ FC
อืม
อันบัดนี้หาเห็นตัวจริงคือสวยแท้บัดอยู่ในคลิปคือบ่สวยมันบ่สวยก็จริงใจคือเก่าล่ะ
<laughs> นี่ท่านผู้ชม ยายหน่อยย้ำแค่90กับ60นะยายหน่อยว่าแต่ว่ายายหน่อยว่ามักคักๆ60บ่าวเฒ่ายังถามเอ้าเลขถูก909ยายหน่อยคือมัก60ยายหน่อยกระซังมักตัวนี้แล้วว่าแล้วเลยว่า90กับ60แต่ว่ามักคักคือ60นี่
ได้อยู่แต่ว่าขาดทุนได้สองเพราะว่ามันซื้อบ่แต่ว่างวดนี้นะ
นะครับ <laughs> เอาไหมวันนี้เอาไหม
FC เลขธูปน่ะคือวันพุธหน้าคันบ่าวเฒ่าเพิ่นมาก็คือได้คือเก่าคือสิมารอๆโค้งสุดท้ายก็ได้
แต่
ค่ะ
มันจังบ่หลายตัว
เลขฝันบ่เข้านะยายหน่อยเนาะ
บ่เข้าดอก
เลขฝันไอ้3443
มันมี3ตัวเดียว
เออ
เฮาก็ว่ามันนั่นหลัก10สิมา3เนาะ
<laughs> เออ
ว่าแม่นหลักอันแม่นละหลัก10ว่ามันสิมาเข้า3มันไปเป็นหลักร้อย
อ่า ฝันไปงวดเนี่ย
อันฝันว่าอัน ฝันบ่ต้องบอกดอกเนาะว่า94โลดเนาะ
อืม
เป็นหยังจะว่า94เพิ่นอยู่เฮียนนี่แหละ
อืม
เพิ่นมาว่าอิหยังให้กันนี่ล่ะเพิ่นมาเถียงกันนี่ล่ะ
ปูบ่หรือจังได
อันไอ้ไข่
อืม
ไอ้ไข่
กุมาร
จุดธูปกุมาร
กุมารเออกุมารอีกแล้ว
มือแต่ต้องว่านั่นเพิ่นมามัดผมจุกให้กันเพิ่นว่ายางมัดผมหลุด
อืม
เพิ่นว่ายางมัดผมหลุดฟังเอาดีว่าสิบ่แก้ก็เลยแก้
อืม
บาดนี้ผู้นั้นเลยว่ายางเจ้าเบอร์ยางมึงเบอร์ใดเพิ่นเว้ากันเนาะอย่าว่ายายน้อยบอกบ่สุภาพเด้อเพิ่นเว้าเองของเพิ่น
อืม
ยางมัดผมมึงเบอร์ใดเพิ่นจับหัวเพิ่นน่ะ FC
อืม
จับหัวหัวจุกดิ
อืม
เออกะตีเอาโลดผู้ตีเก่งจับหัวแต่เพิ่นไอ้ไข่เพิ่นเป็นคนหัวจุกอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็เลยบอกว่ายางมัดผมมึงเบอร์ใด
อืม
ยางมึงมันเบอร์น้อยยางมัดผมมึงจะว่าผมมึงหลุดเพิ่นว่า
ครับ
จ้ะ
บาดก็เลยว่าโอ้ยเด็กหลุดย้อนมันเป็นจังซี่บ่ก็เลยว่าในความคิดของยายน้อย
อืม
บาดนี้ก็เลยว่าผู้นั้นก็เลยว่าเอ้าซั่นกูซื้อยางมาฝากมึงเด้อว่าซั่นบ่แม่นเบอร์เก่าของมึงเด้อบาดนี้เบอร์94เพิ่นว่า FC มักบ่คันมักก็ซื้อเอาเด้อจัดเอา
หาลอตเตอรี่ไว้
6กับ 4ก็ตัวเดียวกันกับเอา94
94 64
94 64นั่นล่ะ
แค่นี้บ่ยายน้อย
แค่นี้ล่ะยายน้อยฝัน
มัดจุกจะบ่มีศูนย์นำบ่
จักแล้ว
อืม
เฮาก็ถ้าเบิ่งว่า
คือฝันว่ากุมาร
เพิ่นมาเว้าเรื่องมัด
มัด
ผมจุกผมจุกเพิ่นหลุด
อ่า
หลุดเนี่ยนะเพิ่น
กุมารจักองค์กุมารจักองค์
โอ้สององค์คือเก่า
สององค์คือเก่าเพิ่นคุยกัน
เพิ่นน่ะคุยกัน
เออ
เพิ่นนั่งเว้ากันเพิ่นว่าผมมึงคือหลุดแต่ว่าได้หน่อยเดียวไปผมบ่ได้หลุดเด้จุกก็ยังจุกคือเก่าแม่
อืม อืม
FC
อืม
อื
บาดนี้
ม
ยายน้อยก็เลยว่าเอ้ายายน้อยว่าโซกันเข้าไปโลดบ่หาสูบ่บอกเลขกูบ่ถือ
เออ
ยายน้อยก็นั่งฟังนะอันบ่แม่นผมสินอันยางอันน้อยโพดบ่เลยมัดผมผมมันเลยหลุดเพิ่นว่า
จ้ะ
เออ บาดนี้เบิ่งแน่นี่เดี๋ยวกูซื้อยางมาฝากมึงแล้วซั่นเพิ่นเว้ากัน เอายางกูบาดเบอร์ใหญ่ก็เบอร์94เด้อบ่แม่นเบอร์น้อยคือเบิ่งหนึงหั่นเพิ่นว่า
เออ
อืม
คือว่าคือเบิ่งหนึงหั่น
อืมอืม
เอาแม่น้อยแม่น้อยไปภูลังกาบ่ได้มานำแน่บ่ได้อยู่บ่
มาจากภูลังกา
ได้อยู่แต่ว่า
ค่ะ
เออเอาคือไปเห็นเว้าสู่ฟังกันแม่หมูมื้อนั้นเอาไอ้นั่นมาให้ยายน้อยบัดได้ว่ายายน้อยบ่อยู่
ในบ่ที่ยายน้อยบอกว่าเพิ่นสิชนะ60คะแนนคือว่ายายน้อยมักยายน้อยแฮงบ่เว้าคือว่าผู้เพิ่นน่ะอันนี้เพิ่นบ่อยากดังว่าอยู่พุ่นเพิ่นดังดังเบาแต่ผู้องค์นี้น่ะ
อืม
อืม
พระเจ้านับถือนับใจก็นายอำเภอยังอันนั้นเพิ่นเนาะเพิ่นบอกยายน้อยก่อนจะขึ้นว่า เจ้าขึ้นไปนี่เจ้าขอหยังอิหยังประสบความสำเร็จทุกอย่างส่วนเพิ่นอยากรอยายน้อยไปขึ้นไปอันนี้ล่ะ
อืม
ว่าให้เจ้านี่ได้ให้เห็นผู้เดียวขอให้เจ้าเห็นผู้เดียวแล้วปวดภายหมู่สิมานำกัน22คนไปนำกัน
อืม
ลงรถปุ๊บบ่าวเถาไปเปิดเลขบึ้งเลขออกเลขอันบานนี้เลขได้มา
ตัวใดเลข เอาว่าตัวพี่ว่าตัวไหนมา
บานนี้ตอนขึ้นไปฮอดเห็นบ่ FC ตอนขึ้นไปฮอดทุ่มหนึงขึ้นไปจะยอดภูลังกา เขาเจ้าก็ฟ้าวอาบน้ำแต่งตัวเพราะว่าเป็นยามมื้อเช้าเป็นยามมื้อคืนเขาเจ้า ค่ำเฮาเป็นกลางคืนเพิ่นแม่นบ่ไปกลางเว็นเขาเจ้าแม่นบ่
จ้ะ
กลางเว็นเมืองภูลังกาเขาเจ้าก็ให้รำพิธีเลยบ่าวเฒ่ารำพิธีช่วงรำพิธีอยู่หั่นเพิ่นปู่เพิ่นก็เลยบอกยายน้อยว่า แม่ตู้บักขี้ดื้อเจ้าตั้งใจตั้งจิตตั้งใจเจ้า ขอเพิ่นเพ่งจิต เจ้าอย่าจิตใจวอกแวกเจ้าภาวนาจังไดเจ้าก็ภาวนาได้อยู่แล้วบัดนี้ยายน้อยก็นั่งท่องพุทโธพุทโธพอดีเจ้าของก็พ่อคล้ายๆว่าสะลึมสะลือสินะบ่าวเฒ่าอาจจะมีผู้หนึงบอกว่าแย่งแสงไฟไปเทิงเจดีย์เลย แย่งไปยายน้อยเห็นสามตัวเลยคอยถามผู้อื่นผู้อื่นบ่เห็นจักคน บ่เห็นผู้อื่นบ่เห็นจักคนตอนที่เบิ่งแล้ว
เห็นอยู่นั่นบ่
พิธีแล้วนี่ ตอนพิธีแล้วก็ถามว่ามีผู้ใดเห็นบ่บ่เห็นจักคน เขาบ่ได้สนใจเลย
จ้ะ
คือจังเพิ่นสั่งอะคนทุกคนบ่ต้องไปสนใจให้ข่อยเบิ่งผู้เดียวแหม
ตัวใด
เขาเจ้าว่าบ่สนใจบ้านเขาเจ้าจุดเลขธูปไว้ก่อนนี่ก่อนที่ข่อยเพิ่นสิบอกข่อยเบิ่ง
ครับ
ข่อยเลยว่าสาธุเด้อเลขเนี่ย คันแม่นมันสิแม่นเป็นตัวเดียวกันที่สิเป็นปลดหนี้ปลดสินให้ลูกบริวารทั้งหลายที่มา22คนนี่ ให้ปู่นี่ ให้ผู้ขาเห็นผู้เดียว แล้วผู้ขาสิโผดภายทุกคนที่มีหนี้มีสินให้เขาเบิดหนี้เบิดสินข่อยว่า
จ้ะ
ข่อยว่าแม่น บ้านนี้ข่อยแย่งไฟขึ้นไปเบิ่ง เสานี่ต่ำกว่าอันเจดีย์ภูลังกาเด้อบ่าวเฒ่านี่เสานี่ ไฟหมอแพทย์ช่องไปข่อยเห็น698
698
เออ
โอ้
หมายเลข
โอ้
696 ผู้ว่ากระสร้างตัดซื้อ
มัน96มันก็ตรงกันเนาะ
มันก็ตรงกัน
698
บาดนี้หลานชายฝัน หลานชายฝันเพราะว่าไปนอนอยู่หม่องเมี่ยงลับแลเด้
จ้ะ
ที่ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นสิฮู้จัก เมี่ยงลับแลหม่องที่ยายน้อยไปนอนมันสิเป็นเมี่ยงลับแลมันเป็นบ้างของผู้หญิงนะ ผู้หญิงผู้นั้นใครแฮกไปยามใดลูกหลานชายเขาไปฟังดีๆเด้อเลขสิออก38แต่แฮกฝัน938
อันนี้ผู้ใดฝันก่อนเนี่ย
แต่แฮกเจ้าของรถแห่
เจ้าของที่ไปที่ไปนำนี่บ่
เออเจ้าของรถแห่
938
938
แต่ว่าเอาพี่น้องจะลงให้ FC เลขฝันยายน้อยก็คือเลขกุมาร94ยายน้อยเลยว่าให้กัน64ไว้นำแล้วก็เลขที่ยายน้อยเห็นได้มาจากภูลังกาเฮาบอกว่าได้เนาะว่าได้มาจากภูลังกา ได้บ่
ว่าเรียกยายน้อยขึ้นไปเทิงภูซะ
เออเลขน้อยมาจากภูได้มาจากเทิงภูเนาะเลขมาจากภู ยายน้อยมาจากภูคือ698แล้วก็เลข
ธูป
เลขธูปมันก็ตัวเดียวกันบ่เป็นหยัง
ตัวเดียวกันบ่ต้องบอกกัน
เอา96ตัด6อยู่แล้ว แล้วก็เลขผู้ใดก็ฝัน
เลขไอ้หลานชาย38
38บ่เอาสามตัวตัวใดที่เพิ่นฝันได้
938
938ก็ตัดเพิ่น38
เออเพิ่นเอา จังบ่หลายตัว
จังบ่หลายตัวเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชม
นั่นล่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับ ยายน้อยนะครับเลขฝันยายน้อยนะครับผม 16 พฤษภาคม 2568 งวดที่ผ่านมานะครับฝันบ่เข้าได้อพี่น้องเด้อ ยายน้อยฝัน 34นะยายน้อยเนาะ
จ้า
634 43บ่เข้ามาแต่เลขธูป เลขธูปแตกท่านผู้ชมนะครับ แตกอีหลีเขาอีหลี
แตกอีหลีเขาอีหลี
ยายน้อยจุดได้ 909 นะครับแต่ว่ายายน้อยมัก 90 กับ 60 มักคักๆ 60 ยายน้อยว่า นะครับมา 06 เอาท่านผู้ชมงวดนี้ยายน้อยฝันนะครับผมกุมารนะครับมาคุยกันที่เก่า 94 ยายน้อยได้ว่ากัน 64 ไปนำเอาตัวเลขไปเลยยายน้อยว่า
จ้า
ได้มาจากภูท่านผู้ชม อันนี้ตัวเลขมาจากภูยายน้อยเห็นทั้งภูนะครับ 698 มันบ่ยายน้อย
แม่น
บ่าวเฒ่าตัดให้ 98 69 68 นะครับหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชมแล้วก็ นี่เลขร้านเพิ่นฝันอยู่พุ่นละ เมืองก็ยายน้อย
เมืองลับแล
เมืองลับแล ได้ 938 ยายน้อยว่า 38 นี่แหละ ท่านผู้ชม นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้อถ้ามักถ้าถูกใจตรงใจถ้าชอบนะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องชุด 3 ตัวก็ หามารางวัลเลขท้าย 3 ตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่นะครับ บ่มักเบิ่งซื่อๆท่านผู้ชม นะครับ
แม่น
น้อยยายน้อย
มักแผบก็บันเทิง
หามัก
ก็จัดไป
ถ้ามักเขาจังไปหาลอตเตอรี่พอได้ลุ้นหาได้รางวัลใหญ่เนาะยายน้อยเนาะหาได้โชคพี่น้อง
แม่น
บ่มักบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบ่าวเฒ่าก็บอกตลอดนะครับบ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งซื่อๆเพราะว่ามันเป็นแนวทางความฝันแน่แนวทางเลขธูปแน่พี่น้องแนวทางเลขคำนวณแต่ว่ายายน้อยเพิ่นมีแต่ความฝันกับเลขธูป แต่ว่างวดแม่นก็แม่นคืองวดเมื่อกี้นี่
แม่นล่ะ
เลขธูป
บัดนี้เลขธูปวันพุธคันบ่าวเฒ่ามาก็จังวันพุธเจอ
บ่วันพุธก็จะช่วงสุดท้าย
มื้อใดก็ได้มื้อใดก็ได้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยวันพุธผู้ที่เพิ่นมาจุดให้เพิ่นก็สิเข้ามาวันพุธ ทุกวันพุธแต่ว่าอันพุธสิฮอดนี่ล่ะพุธหน้า
เอานะครับ
เพิ่นว่า
หาได้โชคนำยายน้อยนี่งวดที่แล้วนี่
จ้ะ
เลขธูปแม่นของเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเลขธูปแตกแตกอีหลียายน้อยว่ามักคักคือ 60 เด้อบ่าวเฒ่าเลยว่ายายน้อยเพิ่นก็ตอนนั้นคักๆให้ 6006 บ่าวเฒ่าก็มักไปแล้ว 90 งวดที่แล้ว
ไปออกมา 90 ก็
งวดนี้มักคู่ใดล่ะยายน้อยมักคู่ใดล่ะงวด
ยายน้อยเจ้ยายน้อยมักเด้อ FC
69 บ่วงเลยบ่ เอาวง
69
วงให้ FC เลย วง 69
69
ยายน้อยบ่
เขาเจ้าสิว่า
ยายน้อยมัก 69 เอาชุดนี้บ่มักบ่ชุด
69
94 64 นี่
มักอยู่แต่ว่าเป็นตัวกันให้เพิ่นซะ
มักคักๆคือ 69 มักชุดนี้มัก 698
มัก 698 เพราะว่าเห็นจากคอจากหันเด้อ
เอาเห็นทั้งผู้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอ
มันก็ใกล้เคียงกันเนาะ หลักเก่าเนาะ
ครับ เอานะครับ ชุดนี้ก็ตัดให้ 98 69 68ท่านผู้ชม แล้วก็ชุดนี้ร้านเพิ่นฝันอยู่เมืองลับแล 938 เอายายน้อยว่านี่ 38 เพิ่นมัก 38 เอานะครับขอบคุณยายน้อยท่านผู้ชม
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่น้อย
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม
โชคดี
โชคให้มา
จ้า
พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะให้โชคให้มานำกันค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ